ให้มองเห็น ความดี ความงาม ในตัวของตัวเอง ถ้าเรารู้จักมองหา ความดีงามในตนของตนแล้ว เราก็จะเห็น ความดี ที่เรามีอยู่ แล้วก็จะรักจะหวงแหน ความดีที่เรามีอยู่นั่นนะ แล้วมากขึ้นกว่านั้น แล้วก็จะมีความเคารพ ในความดี ลำดับจากนั้นไปก็จะมีจิตที่จะเพิ่มพูนนะคุณงามความดี นะ ลำดับแรกนะต้องให้มองเห็นก่อน นะต้องให้มองเห็นต้องให้รู้ว่า ตัวของตัวได้ความดีนะอะไรเอาไว้แล้วบ้าง นะจากนั้นเมื่อเรามองเห็นความดี นะก็รักและหวงแหนนะความดีของตนที่ตน ประกอบอยู่ทำอยู่ประพฤติอยู่ปฏิบัติอยู่ นะ จากนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เคารพนะให้เคารพความดี นะท่านจึงได้ตั้งเป็นนะมงคลธรรมเอาไว้นะความดีของพระพุทธเจ้ามีอยู่38ประการ นะเป็นมงคลธรรม38นะนับตั้งแต่ นะอาเสวนานะเลือกการคบหาบุคคลเลือกการคบหาอารมณ์นะเลือกการคบหาการเกี่ยวข้อง นะกับบุคคลหนึ่งบุคคลใด นะอันนั้นคือความดีของพระพุทธเจ้า นะที่เราจะต้อง เคารพและเพิ่มพูนนะลำดับ3ก็คือให้ความเคารพ นะลำดับที่4ก็คือเพิ่มเติม นะเพิ่มพูนคุณงามความดีทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้นทำไม นะทำไมจึงต้องให้เห็นความดีงามในตัวเอง นะแล้วก็รักหวงแหนความดีงามในตัวเอง นะจากนั้นก็เคารพแล้วก็เพิ่มพูน นะเราจะเห็นความดีงามในของคนอื่นได้ง่ายขึ้น นะการมองเห็นคนอื่นมีความดีด้วยการมองเห็นคนอื่นมีความงามด้วยการมองเห็นคนอื่นมีความดีงามด้วยนั่น เป็นสายตาของบัณฑิตนะเป็นสายตาของบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย นะถ้าเรามองเห็นคนอื่นดีงามแล้วนะการที่เราจะปฏิบัติต่อคนอื่น นะ จะคบหากับคนอื่นจะปฏิบัติตน ในการคบหากับคนอื่นมีความไว้เนื้อเชื่อใจมีความไว้วางใจมีความเคารพแก่กันและกันก็จะมากขึ้นก็จะมีขึ้น อย่างนั้น จิตใจของเราก็จะสูงขึ้น จิตใจของเราก็จะงดงามขึ้นโดยลำดับฉะนั้นความดี จึงมีอานุภาพ มีอานุภาพอันงดงามมีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ สรุปรวมแล้ว ท่านทั้งหลาย อย่าหยุดอยู่ กับความทุกข์อย่าหยุดจิตใจอยู่กับความไม่สบายใจ นะให้เอาใจนั่นอยู่กับคุณงามความดีให้เอาใจนั้น อยู่กับความที่ตนของตนตั้งใจมั่น ในการประพฤติในการปฏิบัติในการบำเพ็ญ นะให้ความเชื่อใจต่อความดีของทุกคนนะมองเห็นความดีของทุกคนได้นะคนนั้นมีสายตาที่สวยงาม มีสายตาที่งดงาม นะมองเห็นความดีที่ทุกคนมีอยู่ แล้วเราก็เคารพความดีที่เขามีอยู่นะเคารพความไม่ดีที่เขามีอยู่ นะก็คือมองเห็นความต่างกันนะมองเห็นที่นะมันไม่สม่ำเสมอกันนะถ้าเรามองโดยรอบด้านอย่างนั้น นะเรากับใครๆก็ตามนะจะไม่เป็นอุปสรรคต่อกันจะไม่เป็นปัญหาต่อกัน นะเราก็จะสำนึกขอบคุณทุกคนได้ นะสำนึกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะทั้งทำให้ชีวิตเรานะรู้สึกแย่นะทำให้ชีวิตเรารู้สึกเป็นบาปเป็นอกุศล นะเราก็ขอบคุณเขาได้ นะเพราะเรามองเห็นความดีและไม่ดีของเขาได้ยอมรับได้ทำใจรับไว้ได้ นะหรือบุคคลผู้ที่เข้ามาทำชีวิตของเราให้ดีงาม นะให้เลิศเลอขึ้นให้สูงส่งขึ้น เราก็ขอบคุณได้อย่างเต็มใจ นะอันนี้คือพระพุทธองค์วางไว้ว่านะบุคคลผู้จะเข้าถึงความดีนะคือมงคลมังคละมังคละหรือมงคลมงคล นะ38ประการก็คือความดีงามนะของพระพุทธเจ้า38ประการถ้าเรามองเห็นแล้วนะทำให้เกิดแล้วทำให้มีแล้วทำให้ได้แล้วในตัวของตัวเอง เราจะ รักความดีของเราหวงแหนความดีของเรานะจากนั้นก็จะเคารพนะเคารพก็คือประพฤติตามปฏิบัติตามยินดีพอใจนะบำเพ็ญตนของตนตามไปนะถนอมความสุขของเราถนอมความสุขของคนอื่นนะเห็นความสุขของเราเท่าๆนะกับความสุขของคนอื่นนะเห็นคุณค่าของความสุขของเราและเห็นประโยชน์สุขของคนอื่นเสมอกัน นะอย่างนั้นก็เป็นมงคลนะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอันนี้คือการฝึกใจนะสำหรับมองคุณงามความดีพระพุทธเจ้า นะให้มองตัวเราก่อน นะแล้วจึงมองคนอื่น นะถ้าตัวเราไม่มีความเคารพในความดีนะของตัวเราแล้วเราก็จะไม่ให้ความเคารพนะความดีในท่านผู้อื่นได้นะอันนี้ก็ฝากไว้พิจารณา เอาตั้งใจเนอะจะได้อนุโมทนาให้พร ตกกระตกกระแทะ <laughs> ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเลนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังวัติตังนุหังคิปะเมวะสามิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ชันโตปนรโสยธามานิโชติรโส ยธา มินิโย วิวัจจันโน มโลโก วิโนสตุมาเตมวันวันลายโย สุขี โยโกมาวามิวานานาสิลิสะเนชังวุธามชายโน อาโล ธัมมาวันดันติอายุอันโนสุขัง อาลัง อายชโกดากินาดินาสังฆมิสุมณิทิตาเอกาลตังอิตายสาทานาโสมกปติโตยติธัมโมชโยนิโดสิโตเปโนนะโมนะนังนารารัง อิงุนามานุปาดินังโตเมหิมุนังมาสุตังอนาปคันติ อายุวัตโก นานวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกบาลวะ โกวานวัตโกสุงวัตโก โอตุสามดา ยุวัตังกาตนวัตังกาสิริวัตังกายสวัตกาบาลวัตกาวนวัต อาจังกังโหตุสัมมาดานุคโลขปยาเวลาโสกาสะจุชมะวานิกาดารายาปิวินาสันตุชเตชะชาชยสิ นานังลาบังโสติมังยังสุขังมาลังสิริอายุชวโนชโภคังวุณิยยะ สตวาสาชอายุชชีวสิทธิภวันตุเตโมตุสามมังคลังรัง มาเดวนาสามมุทานุมาเวนัสดาโส ภวันตุเตโมตุสาปมังคลังรักขันโนสาปเดวตาสาป มานุมาเวนัสดาโสติภวันตุเตโมตุ มังคลังรักขันโนสาปเดวตาสาป ขา นุ อาเวนัสดาโส ติ อาวันตุเต